กำลังวันลืม มันแบบนี้แหละถ้าพวกพี่ไม่ทวงนะผมเป็นคนขี้ลืมนะครับ เลขกำลังวันนะครับ สีส้มแล้วกัน กำลังวัน เอาแบตหมด เลขกำลังวันนะครับ งวดนี้ เก้า สาม เจ็ดตัวไหนจะมาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วกำลังวันวันเสาร์หนึ่งห้าแปดออกห้าแปดตรงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู เลขกำลังวันนะมาแน่นอนครับแต่ว่ามาจะมาตัวไหนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ่ะให้ดูงวดนี้งวดงวดนี้นะครับงวดที่แล้วเห็นไหมเลขกำลังวัน ออกห้ากับแปดเลยออกห้าแปดล่างนะครับแล้วพอมาดูงวดนี้นะครับ พอมาดูงวดนี้วันที่ อันนี้ของงวดนี้ อันนี้กำลังวันหวยออกวันศุกร์นะครับหกสามห้านะครับ กำลังวันมาหกหกมาหลักร้อยงวดนี้กำลังวัน หายไปไหน ไม่ใช่ ไปไหนแล้วนี่ อ่ะนี่ครับ เก้าสามเจ็ดตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมานะครับเราดังอยู่แล้วแหละเพราะว่างวดที่แล้วหวยเรา หวยเราเข้านะครับ อืมแต่ผมผมก็โพสต์ตามที่ผมบอกพี่แต่แหละว่า ผมอะไม่ไม่อยากแข่งขันผมไม่แข่งขันกับใครนะครับผมแข่งขันกับตัวเองพอแล้วเวลาผมเห็นพวกป้าป้าแม่แม่มี ถูกหวย มีเงินมีทองใช้เนี่ยผมอะมีความสุข เพราะมันคือบุญกุศล ที่ที่ผมอะ ได้ช่วยเหลือ ยิ่งให้ผมก็ยิ่งได้ ไม่คือไม่ได้ในรูปไม่ได้ไม่ได้ในรูปแบบเงินแต่ได้ในรูปแบบอย่างอื่น เข้าใจไหม ได้ในรูปแบบอย่างอื่นนะครับ ก็คือจะได้ในรูปแบบอย่างอื่นอย่างเช่น มีสมาชิกเข้ากลุ่ม อะไรแบบเนี้ยหรือ มีงานเข้ามา เออมีสิ่งไม่คาดฝัน อะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เพราะว่า เราผมให้แล้วผมไม่ได้มาเรียกร้องขอค่าน้ำชากาแฟส่วนคนส่วนกลุ่มนั้นก็ไม่ได้บังคับก็บอกตลอดนะครับ ก็บอกตลอดว่าใครไม่เข้าก็ไม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ใครอยากจะเข้า ก็เข้าไปอันนี้คือไม่ได้การไม่ไม่ได้มาบังคับให้เข้ากลุ่มอันนี้คืออยากคุณคนที่อยากเข้าไปจริงๆแล้วคนที่เขาเข้าไปเขาจะรู้ว่าเออในกลุ่มไม่ได้มีการเรี่ยไรใดๆทั้งสิ้นไม่เคยขอค่าน้ำชาค่ากาแฟมีแต่ให้ร่วมทำบุญต่อยอดบุญอ่ะดาวโจรพิมพ์สโลแกนขึ้นมาครับ ผมมีความสุขนะแต่วันนี้ผมเห็นอยู่เม้นหนึ่ง